กฏแห่งกรรม เรื่อง ถ้ายังยึดก็ทุกข์ หวั่นไหวใจกระเพื่อม มีเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีคนหนึ่งเธอได้เล่าว่า ตอนนั้นพอถึงหน้าร้อนพ่อแม่จะพาเธอไปเที่ยวทะเล พักอยู่บนชายหาด ทุกเช้าเธอก็เดินเล่นบนชายหาดนั้น แล้วก็มีความสุขมาก เธอได้เห็นคลื่นซัดเอาสิ่งที่มีค่าต่างๆขึ้นมาบนชายหาดมากมาย บางครั้งก็เป็นแผ่นไม้จากเรือที่จมในทะเล บางครั้งก็เป็นเศษแก้วที่ถูกขัดจนเรียบ แล้วก็ยังมีแมงกะพรุน ที่ถูกซัดขึ้นมาบนชายหาดเยอะแยะไปหมด มีบางครั้งก็จะได้เจอกับแว่นตาบนชายหาดที่ถูกน้ำซัดขึ้นมา แว่นตานั้นก็มีกระจกอยู่ข้างหนึ่ง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เธอเก็บเอามาเป็นของเล่น แล้วที่เธอประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีนกสีขาว ปีกของมันสวยงามมาก มีอยู่หลายตัวบนชายหาดนั้น เวลานกมันบินมาใกล้ๆ อยู่ระหว่างเธอกับพระอาทิตย์ ก็จะเห็นปีกของมันขาวแวววาวสว่าง มันเหมือนกับปีกเทวดาเลยทีเดียว ใจของเธอก็เรียกว่าลอยไปกับปีกนกนั้น ลอยแล้วก็เบาสบาย มีความสุขมาก แต่หลังจากนั้นหลายปีต่อมา เธอก็ไม่ได้ไปที่ชายหาดนั้นอีก จนกระทั่งเธอเป็นสาว นึกถึงชายหาดนั้นอยู่เสมอ เพราะเป็นช่วงเวลาที่เธอมีความสุขมาก เมื่อเธออายุได้ ยี่สิบ ปีแล้ว วันหนึ่ง เธอมีเวลาว่าง ก็ได้ขับรถไปที่ชายหาดนั้นอีก แต่เธอพบว่าภาพที่เธอเห็นนั้นมันเปลี่ยนไป ชายหาดนั้นมีขยะถูกพัดถูกซัดขึ้นมาบนฝั่งมากมาย แถมยังมีนกนางนวลเต็มไปหมดแย่งกันเก็บเศษอาหารกิน ภาพที่เห็นไม่เหมือนกับที่เธอเคยเห็นตอนเป็นเด็กเลย มันไม่สวยเหมือนเก่าแล้ว เธอยืนดูอยู่ตรงนั้นได้ไม่นาน ก็ต้องรีบขับรถกลับด้วยความรู้สึกที่ผิดหวังว่า ทำไมมันจึงเปลี่ยนไปเช่นนี้ แต่พอเธอขับรถไปได้ไม่นาน ก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่า ที่จริงชายหาดที่เธอเห็นนั้นวันนี้ กับเมื่อตอนที่เป็นเด็กๆนั้น มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ปีกสีขาวของนกที่เธอเคยประทับใจในวัยเด็ก มันก็คือนกนางนวลที่เธอเห็นเมื่อชั่วโมงที่แล้วนี่เอง แต่มันไม่ใช่เป็นปีกเทวดาอย่างที่เธอวาดภาพเมื่อแปดปีที่แล้วโน้น ขยะที่เธอเห็นเกลื่อนชายหาด ที่จริงมันก็คือสมบัติอันล้ำค่า ของมีค่าที่เธอเห็นบนชายหาดตอนที่เป็นเด็กๆนั่นแหละ แผ่นไม้เศษแก้ว หรือว่าพวกแมงกะพรุน มันก็ยังมีเหมือนเดิม ตอนนี้เธอไม่ได้มองว่ามันเป็นของที่มีคุณค่าอะไร แต่มองว่ามันเป็นขยะ สุดท้ายเธอก็พบว่าจริงๆแล้ว ชายหาดไม่ได้เปลี่ยนหรอก ตัวเธอต่างหากละที่เปลี่ยนไป มันก็เป็นธรรมดา มุมมองตอนเด็กๆ พอกลายมาเป็นผู้ใหญ่ การให้ค่าและความรู้สึกต่อสิ่งต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไป ตอนเด็กๆขนมที่เรากินแล้วอร่อยอร่อย ไม่ว่าจะเป็นกล้วยทอดหรือว่าลูกชิ้นปิ้ง พอเราโตขึ้นไปร้านเดิมที่เราเคยกินตอนเป็นเด็กๆ มันก็จะไม่อร่อยเหมือนเดิมแล้ว ที่จริงมันก็อร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ รสชาติเหมือนเดิมแต่เราไม่รู้สึกอร่อยแล้ว เพราะว่าพอโตขึ้น เราได้กินของที่มันอร่อยอร่อยกว่าเยอะแยะมากมาย อย่างสมัยตอนเด็กๆ แค่ได้กินไอติมฟอร์โมสก็ถือว่าสุดยอดแล้ว พอโตขึ้นได้กินไอติมฟอร์โมสกลายเป็นเฉยๆแล้ว เพราะเราได้สัมผัสเปรียบเทียบกับไอติมที่อร่อยอร่อยมากกว่านั้นอีก ภาพยนตร์ที่เราเคยดูตอนเด็กๆ เราประทับใจไม่ว่าจะเป็นหนังการ์ตูนหรือว่าหนังสัตว์ประหลาดสู้กัน ตื่นเต้นมากมาย พอเรากลับมาดูใหม่ กลับดูไม่ค่อยได้ การเดินเรื่องก็ช้า แต่เมื่อตอนเด็กๆนั้น เราหลงไหลกันมากมาย เมื่อย้อนไปสักห้าสิบปีก่อนโน้น มีหนังเรื่องหนึ่งเป็นซีรีส์ทางโทรทัศน์ สมัยที่ยังเป็นโทรทัศน์ขาวดำ ชื่อเรื่องว่า หุ่นอภินิหาร เด็กๆในสมัยนั้นติดกันงอมแงม พอปัจจุบันกลับไม่ชอบเช่นนั้นอีกเลย เพราะอะไร เพราะตอนเป็นเด็กกับตอนเป็นผู้ใหญ่มันคนละคนกัน มันเหมือนกับว่า ตอนเป็นเด็กกับตอนเป็นผู้ใหญ่มีสมองคนละอัน มีรูปมีกายคนละร่างกัน มีจิตคนละดวงกัน เหมือนกับตัวหนอนกับผีเสื้อนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการรับรู้แม้จะรับรู้สิ่งเดียวกัน แต่ว่ามันก็เห็นต่างกันได้ โดยเฉพาะความชอบความไม่ชอบ มันก็จะแตกต่างกันไปอีกด้วย ทุกคนก็เป็นอย่างนี้ ตอนเป็นเด็กเราเป็นอีกคนหนึ่ง พอเราโตขึ้นมาเราก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่จริงหน้าตามันก็ไม่เหมือนกันอยู่นะ ในทางสรีระก็เรียกว่าอวัยวะแทบทุกส่วนเป็นอันใหม่เกือบทั้งหมด ไม่ใช่อันเดิม เพราะว่ามนุษย์เรามีการสร้างเซลล์มีการสร้างขึ้นมาใหม่ตลอดเวลา ยกเว้นอวัยวะบางส่วนเช่นสมอง จิตใจก็เหมือนกัน มันก็จะเรียกว่าเป็นคนละดวงก็ได้ ตรงกับทางพระพุทธศาสนาว่า หมายถึงจิตมันก็มีเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา เพราะฉะนั้นค่านิยม ทัศนคติ แม้กระทั่งสิ่งที่ยึดถือว่าเป็นความสุข มันก็ไม่เหมือนกัน เราตอนนี้กับเราตอนที่เป็นเด็กมันคนละคนกัน เช่นเดียวกัน เราตอนนี้กับตอนที่เราแก่ชรา ก็คนละคนนะ ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าชีวิตละล้าได้อยู่ สดชื่นเบิกบาน เพราะว่าร่างกายยังแข็งแรง กำลังมีความใฝ่ฝัน มีความทะเยอทะยาน มีอนาคตที่ยาวไกล พอเรากลายเป็นคนแก่ที่ชรา เราก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่งไป ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าร่างกายไม่เหมือนเดิม ฟันฟางต่างๆ หูตากล้ามเนื้อหัวใจปอด มันไม่เหมือนเดิมแล้ว โรคภัยไข้เจ็บก็ถามหามากขึ้น จากเดิมที่เคยเป็นคนหนุ่มคนสาว ที่เคยสนุกร่าเริงสดใส พอแก่ชราเข้าก็อาจจะค่อยๆห่อเหี่ยวลง ไม่กระชุ่มกระชวย ที่เคยมีความหวังอยากทำความฝันให้เป็นความจริง แต่พอแก่ตัวลงก็ไม่มีความฝันหลงเหลืออีกแล้ว เพราะว่าอนาคตมันไม่ยืดยาวเท่าไหร่นัก หลายๆคนไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจว่า พอตัวเองนั้นแก่ชรา เราจะไม่ใช่คนเดิมเหมือนกับตอนนี้นะ อย่าว่าแต่แก่ชราเลย เอาแค่เจ็บป่วยก็แล้วกัน พอกลายเป็นคนป่วยก็กลายเป็นอีกคนหนึ่งไปแล้ว อาจจะไม่สดใส จะเต็มไปด้วยความหงุดหงิด หรือว่าหดหู่ห่อเหี่ยว หรือว่าบางทีก็ซึมเศร้าไปเลย ต่างจากตอนนี้มากมาย หลายคนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก ตอนที่ฉันแก่ชราฉันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้อย่างไร ฉันก็รู้แล้วชีวิตมันไม่เที่ยง ฉันก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้ว ก็เรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับปัจจุบัน ถึงแม้ฉันจะแก่ชรา ฉันก็ยังสามารถที่จะมีความสุข เพราะความสุขของฉันไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ที่กับการใช้ร่างกาย ในการเสพหาความสุข ตอนที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็คิดได้ ยิ่งมาสนใจธรรมะก็คิดได้ว่า ธรรมะที่ได้ฝึกได้เรียนรู้อยู่นี้ เอาอยู่ ถึงเวลาเจ็บป่วยแล้วมันมีเวทนาอย่างไร ก็รู้ก็แค่ดูมัน แค่เห็นมัน ไม่เข้าไปเป็น หรือว่าก็รู้ว่าร่างกายไม่ใช่ของเรา ที่เจ็บที่ป่วยมันก็เป็นกายที่ป่วย ไม่ใช่เราป่วย ในตอนที่ยังสุขภาพดีมันก็พูดได้ แต่ว่าพอป่วยจริงๆเข้า หลายๆคนเอาไม่อยู่ เพราะว่าสิ่งที่คิดว่ามีจริงๆมันยังไม่มีพอ ไม่ต้องรอให้แก่หรอก ไม่ต้องรอให้ใกล้ที่จะถึงการลาชีวิตจากโลกนี้ไป เอาแค่ความป่วยเท่านั้นเอง บางทีไม่ต้องป่วยด้วยโรคร้ายแรงก็ได้ อาจจะเป็นแค่หวัดหนักๆ จนกระทั่งล้มหมอนนอนเสื่อ ใจก็จะห่อเหี่ยวอย่างไม่มีเหตุไม่มีผล บางคนที่คิดว่าธรรมะไม่ว่าจะสติ หรือว่าสมาธิหรือว่าปัญญา จะเอามาใช้กับตัวเองเวลาเจ็บป่วยได้ ปรากฏว่ามันไม่ใช่ ใช้ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าธรรมะมันใช้ไม่ได้นะ เพียงแต่ว่าธรรมะที่ตัวเองมีมันยังมีไม่มากพอ มันยังไม่ใช่ของจริง หรือว่ามันยังไม่มีกำลังมากพอ อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นเพราะประมาทด้วยก็ได้ เพราะคิดว่าธรรมะที่ฉันมีนั้นมันพอตัวแล้ว คนที่คิดแบบนี้มีมากมาย ยิ่งใกล้ชิดกับวัดหรือว่าเคยบวชเป็นพระมาก่อน หรือว่าได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียง หรือว่าได้ฟังธรรมะอยู่บ่อยๆ ฟังธรรมะทุกวัน คิดว่าถ้าฉันป่วยหรือว่าเกิดเหตุร้ายขึ้น เช่นมีคนรักล้มหายจากไป ฉันก็จะรักษาใจไว้ได้ แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆ หลายๆคนนั้นธรรมะที่มีอยู่ก็เอาไม่อยู่ ส่วนหนึ่งเพราะว่าได้แต่ฟังได้แต่คิด แต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ฝึกอะไรเลย อาจจะฝึกแต่ว่าไม่ได้ฝึกให้มันถึงเข้าไปลึกๆให้ถึงขั้น หรือถอนความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนได้ ยังหลงยึดว่ามีตัวมีตนอยู่ หรือว่ายังหลงติดความสงบอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ที่รู้แน่ๆก็คือความเจ็บความป่วย และความแก่ชรา หรือความพลัดพรากสูญเสียก็จะเกิดขึ้น ไม่รูปใดก็รูปหนึ่ง อาจจะไม่ใช่สูญเสียทรัพย์เพราะว่าภัยพิบัตินั้นๆ อาจจะสูญเสียคนรักอกหัก พอสูญเสียก็กลายเป็นเสียศูนย์ไปเลยก็มี เพราะว่าธรรมะที่มีมันไม่มากพอ ก็ต้องมีการฝึกเอาไว้ คนเราจะเป็นคนละคนกัน โดยเฉพาะตอนเป็นเด็กกับตอนเป็นคนหนุ่มคนสาว หรือว่าตอนหนุ่มสาวกับตอนแก่ชรา อย่างตอนที่ยังสุขสบายดีกับตอนที่เจ็บป่วย มันก็คนละคนกันอยู่แล้วนะ ตอนที่ไม่มีเหตุร้ายกับพอเจอเหตุร้ายขึ้น เช่นสูญเสียทรัพย์ บ้านถูกยึดหรือว่าตกงาน สูญเสียคนรักอกหัก กลายเป็นคนละคนไปเลย ถ้าหากว่าไม่ได้ฝึกจิตใจ ฝึกเอาไว้ได้ ต้นทุนที่มีอยู่มันไม่มากพอนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นฝึก โดยเฉพาะเรื่องของการลดละความยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าความเชื่อมั่นถือมั่นในทรัพย์ในรูปในร่างกาย ในคนรอบข้าง พวกนี้ล้วนแต่เป็นที่มาแห่งความทุกข์ทั้งนั้น บางคนก็บอกว่า ฉันก็ไม่ค่อยได้ยึดมั่นอะไรแล้วนี่ เวลามีใครมาว่า วันนี้ว่าแต่งตัวเฉยจัง แต่งตัวปอนๆ ฉันก็เฉย เวลามีใครมาว่าฉันอ้วน ฉันก็เฉย เวลามีใครมาว่าฉันโง่รู้น้อย ฉันก็เฉย แต่พอมีใครบางคนมาบอกว่า ฉันเป็นคนไม่มีสติ โกรธทันทีเลย โกรธมากอีกด้วย นักปฏิบัติธรรมะหลายๆคนเป็นเช่นนี้ ตำหนิเรื่องอื่นนี้เฉย แต่พอบอกว่าไม่มีสติ หรือว่าเธอไม่มีศีล เกิดความโมโหมากทีเดียว แสดงว่าอะไร แสดงว่ายังมีความยึดมั่นถือมั่นในภาพลักษณ์ตัวตน หรือในความถูกต้อง มีผู้หญิงบางคน พอบอกว่าเขาเป็นคนอ้วน เขาจะโกรธ ผู้ชายบางคนไปบอกว่าเขาแต่งตัวเฉยๆ เขาเฉย แต่พอเรียกว่าลุงก็โกรธเลยทีเดียว มีครั้งหนึ่งท่านหลวงพ่อพุทธทาส มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ได้ร้องไห้เข้ามาหาท่าน จะมาลาท่านบอกว่าไม่อยู่แล้วที่นี่เพราะว่าถูกนายช่างในวัดด่าว่า ไอ้เขาร้องไห้เลยเพราะไม่เคยมีใครพูดอย่างนี้กับตัวตนเขา หลวงพ่อพุทธทาสพอได้ยินก็บอกว่าโอ้ยจะเจ็บอะไร คำว่าไอ้ กับฉันมันยังดุด่าว่าเลยคือท่านไม่ถือ พอไม่ถือ ทั้งตัวทั้งผู้ด่าและไม่ถือในถ้อยคำนั้น รวมทั้งไม่ยึดถือในตัวตนอีกด้วย จึงไม่มีความทุกข์ด่าก็ด่าไปคนด่านั่นแหละที่จะต้องรับกรรมนั้นแต่ท่านไม่ทุกข์เพราะว่าท่านไม่ถือ แต่ว่าผู้ใฝ่ในธรรมะหรือผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนมากยังถือตัวอยู่ถือในความเป็นคนดีฉันต้องคาดหวังให้คนยอมรับในความดีของฉัน ยึดติดถือมั่นในภาพลักษณ์ยึดติดถือมั่นในตัวตนยึดติดถือมั่นในความเป็นผู้มีสติ เพียงแค่เขาทักเขาท้วงว่าเธอไม่มีสติเลยก็โกรธแล้ว หรือบางทีเขาทักว่าเธอโกรธแล้วนะ พอทักแบบนี้มันสะเทือนมากทีเดียว อันนี้เพราะอะไร เพราะยังยึดยึดทั้งถ้อยคำที่ได้ยิน ยึดทั้งความสมบูรณ์แบบของภาพลักษณ์หรือว่าความเป็นคนดีความเป็นนักปฏิบัติธรรมะ ที่จริงมันต้องฝึกให้ถึงขั้นว่าใครเขาว่าเราว่าไม่มีสติ ใครเขาว่าไม่มีธรรมะก็เฉย เพราะมันเป็นแค่โลกธรรมถ้าเราฝึกมาถึงขั้นนี้ ย่อมเรียกได้ว่ามีต้นทุนที่จะไปรับมือกับความเจ็บความป่วยในอนาคตได้ รับมือกับความสูญเสียความพลัดพรากหรือรับมือกับโลกธรรมฝ่ายลบต่างๆซึ่งมีอยู่มากมาย ถ้าแค่นี้ยังหวั่นไหวใจกระเพื่อม เพียงแค่ถูกทักว่าเธอโกรธแล้วเธอไม่มีสติแล้วหรือว่าพอไม่มีคนเขาให้การยอมรับนับถือก็โกรธแล้ว แบบนี้ก็แน่ใจได้เลยว่า พออนาคตหรือว่าวันข้างหน้าเจอความเจ็บความป่วยเจอความสูญเสีย ก็จะเสียศูนย์เลยทีเดียวแน่นอน แต่ก็ไม่สายเอาสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นแหละมาเป็นเครื่องฝึกจิตใจว่าที่ทุกข์เพราะว่าเป็นเพราะยึดมั่นถือมั่น อย่างที่พูดเหตุการณ์เหล่านี้ มันล้วนแต่ส่งสัญญาณบอกว่าเป็นเพราะว่าเรานั้นยึดมั่นถือมั่น จึงเศร้าโศกเสียใจจึงเสียศูนย์ เมื่อถอนความยึดมั่นถือมั่นหรือละวางตัวตนได้เกิดเหตุพวกนี้ก็ไม่ทำให้เป็นทุกข์ได้ อันนี้เขาเรียกว่าธรรมะที่ได้ปฏิบัติ ช่วยเรารับมือกับเหตุร้ายหรือว่าอนิถารมณ์เหล่านี้ได้ในที่สุดนั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะนี้เป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ